ส้นตีนเดลิเวอรี่โอ้มาส่งด้วยตีนมาเลยใส่ปั๊บ กระเทาะกระเทาะกระเทาะเจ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 าะ นวดนวดให้มันแตกเป็นเม็ดๆนวดเลยนวดเลย ให้มันออกมาอย่างนี้อันตรายนิดหน่อยนะคนดู นวดนี่เลยอย่างนี้เลยจากนั้นก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วก็วางบนนี่จะได้ไม่เปื้อนนะมึงปื้นนึกได้เหรอบังยกมันจะได้แตกอยู่ในนี้นี่จะได้เทลงในถังอย่างนี้อ๋อ เดี๋ยวเอามาอีกนี่ยังไม่พอนี่ ตีเลยนี่อีนี่ตีเลยช่วยกันตีนี่ใส่ลงไปอย่างงี้อีนี่ใส่ลงไปนี่รู้นี่อีนี่ชอบรู้ชอบรู้กันหรือเปล่าชอบบังชอบชอบชอบรู้อะไร
รู้ยืบ
อ๋ออีนี่ก็นึกว่ารู้
รู้อะไรบัง
รู้
แม่มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยขอบคุณมากบังสงสัยจะรูปู บังเทใหญ่เลยอะไรนะเต็มไปหมด
เกลืออีนี่เกลือ เกลือเสร็จแล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปต่อนี่เอาให้เต็มเอาให้เปรี้ยเอาให้เปรี้ยนี่อีกระเทาะกระเทาะเข้าไปนี่อันนี้เอาขอนทุบลงไปอีกนี่ลงไปเวทมึงลงไปเฮ้ย อีเวท ใช้กูทุกเช้า อันนี้หมายถึงน้ำแข็งใช่ไหมบังเมียวนี่แหละไอสัตว์ใช้ทุกวันเวท ละเอียด ละเอียดแหยวอีเวนอีนี่อีใส่เกลือลงไปเพิ่มต่อทุบทุบ ทำในชุดจริงไม่ได้กูมาทำในถังนี่แหละแล้วก็ล้างให้สะอาด
โอ้บังคิดถึงความสะอาดผมก็ดีใจ
อีนี่สะอาดอยู่แล้วร้านบังเนี่ย จากนั้นก็นี่เลยปิดแผ่นนี่ปิดผนึกเห็นไหมนี่โอ้โหนี่
โอ้บังสนิมเพียบเลย
ลายหินอ่อน มึงมันไม่รู้เรื่องอะไรรู้พูดไปเลยไปเปื่อยสนิมอะไรมันไม่มีหรอกบ้าบอ ถูกสุขาลักษณะอนามัยอยู่แล้วกรมอนามัยมาตรวจตลอดแหละ กรมสาธารณสุขมาโอ้โห
ร้านบัง
ร้านนู่นนู่นตรงข้ามนู่นนู่นมีห้างอยู่ น้ำพูดตำหาเลยเอาละกูนวดต่อปิดด้วยฟอยล์ต่อ แต่นั้นก็ไปอบเลยน่าจะอร่อยช่วยไม่ใช่ไก่อบฟาง เอาละ ยกขึ้นนี่บนเขียงเนี่ย นี่ตั้งนี่เรียบร้อย นี่จากนั้นก็นี่เลยจับน้ำผลไม้นี่ละเลงลงไปเหมือนไงละเลงลงไปเหมือนไงมันจะแข็งเห็นมันติดเป็นแผ่นเลยไหมโอ้ยนี่มันเหมือนไอติมไม่ไอ้นี่แล้วไอติมขูดไอติมขูด ใช่เนี่ยคล้ายๆเนี่ยแต่เขาเรียกว่าระบบแบบว่าทำมือไม่ต้องใช้เครื่องไม่ต้องใช้อะไรนี่ใช้ถังใช่ไหมน้ำแข็งใส่เกลือแค่นี้ก็โอ้โหเย็นจับนี่เป็นไงถูเนี่ยโอ้โหค่อยๆละเลงนะละเลงให้ทั่วเลยนี่เป็นไง โอ้โหเป็นไงอันนี้น้ำอะไรเดี๋ยวบังนี่น้ำเสาวรสเสาวรส
โอ้ยมันเปรี้ยวนะบังนะ
นี่ใส่นี่ผลไม้ลงไปนี่เห็นไหมนี่เขาเรียกว่ารสผลไม้รวมนี่ อันนี้มะละกอนี่ขูดลงไปนี่เคยกินน้ำมันมะละกอ
เคยบังเคยชอบ
กินแล้วหุ่นดีผิวดีเมียกูกินทุกวันแหละ
โอ้เมียบังกินทุกวันสวยเลยนี่
อ้วนตับเลยสัตว์เหี้ยงานการไม่ทำแม่งใช้กูเอาวนมาเรื่องเมียแค่บ้าง
นี่มันเก็บกดของจริงอะดูทรง โอ้ยแม่งกินอ่ะกินอันกินนิดหน่อยไม่ว่าหรอกเหี้ยแม่งแดกทั้งวันเลยวิบหายผลไม้เหี้ยแดกก็อ้วนหมดแหละเว้ย แม่งก็กินทั้งวันขนาดนี้ครับผมบังอยู่ใจเย็นนะเดี๋ยวเมียบังได้ยินผมไม่ได้ยินหรอกทำไมอะบังโอ้ยหูมันหนวก ว่าไงนะเฮ้ยบังไปแล้วป่าบังกูหลอกเล่นเสียงกูเองอ๋อเหี้ยเฮ้ยทำเสมือนเชียวเวน เอาละนี่ใส่นี่ลงไปเนี่ยเขาเรียกอะไรนะไอ้มังก้อ mango บังอ๋อ mango นี่ใส่ลงไปนี่ของไอ้นี่ของดังจากไทยเลยนี่ mango บังเอามาปลูกหลังบ้าน2 ปีอะเท่านั้นแหละโหได้กินเลยบังเมียกูขโมยแดกหมดเลยเอาอย่างเงี้ยเมียอย่างเงี้ย <laughs> เก็บกดจากเมียเนี่ยอะไรนะบังอ๋อนี่ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ส้มไอ้นั่นน่ะจินดา จินนี่จานี่ส้มอะไรจินนี่จา ไอ้จินนี่ก็ไม่รู้ค่ะกูเลยทำไงไอ้ซาดโอ้ยวนมามุกนี้ได้ไงวะเนี่ยมั่วชิบหาย <laughs> อยากพากอะไรก็พากนี่เราเติมนี่เติมไปโอ้ใส่มั่วไปหมดโอ้ยนี่แหละโอ้โหสีเป็นไงสีสันอีนี่บอกเลยว่านี่จะทำให้คนที่ผ่านไปผ่านมานี่อยากกินนี่เอ๊ะเป็นไงนี่แล้วก็ใส่นี่เลยน้ำหวานลงไปอีกนี่เฮลลูบาย Hell's Kitchen ไอ้สัตว์มึงรีบทำเดี๋ยวนี้เลยนะลูกค้ารอนานอย่าบางไม่ใช่ละอ๋อโทษทีนะช่วงนี้มันลง Netflix ไงดูทุกวันเลย Hell's Kitchen เนี่ยชอบไปกอร์ดอนเนี่ยกอร์ดอนแรมซี่นะ ไอ้ที่เขามีคุณสุภาษิตว่าอะไรนะบังไม่กินก็เขี่ยทิ้งไปอันนั้นยิ่งซักไอ้สัตว์อ๋อเอาจะเป็นคนเหรอ พากย์ไทยไงแรมซี่พากย์ไทยอ๋อพากย์ซะไทยเชียวเฮ้ยเวนนี่ใส่ลงมาเนี่ยบังหลายรสชาติเหลือเกินเคยขูดๆไปแล้วลูกค้ากินไปแล้วบอกว่าติดสนิมมันนะอ๋อมีลูกค้าบอกโอ้โหช็อกโกแลตร้านนี้อร่อยดีจังเลยบังโหเนี่ยแล้วกูบอกเลยว่าร้านบังไม่มีช็อกโกแลตเด้อเรียบร้อยเข้าโรงพยาบาลไปยักแดกกระเพาะ <laughs> เนี่ยกูต้องเติมช็อกโกแลตลงไปด้วยเนี่ยเนียนๆเผื่อมันเจอสนิม <laughs> เอาละจากนั้นก็ขูดนี่เวลาขูดงี้นี่เขาหมุนไปดิหนู นี่ขูด
โหบังน่ากินดีจังเลยวะเฮ้ย โอ้เป็นอย่างนี้เอง
เห็นไหมแล้วก็ได้ถ้วยถึงได้เห็นไหม
นี่ขายยังไงเนี่ยบัง
ก็เอาเงินมาเอาของไป
อ๋อครับผมเคยแบบเอามีดไปเอาของมาไหม
อ๋ออีนี่ขาย30 รูปีอีนี่ขอโทษเอารับไปอันนี้ให้ฟรีเลยอย่าแทงกูเลย
ผ้าวิเศษทำงานขั้นตอนแรกเทน้ำใส่หม้อมีทั้งผักนานาชนิดและก็มันจากนั้นก็คลุกคลุกคลุกนี่ผสมแหวนนิดหน่อยอร่อยลงตัวนัวในช่องปากขยำขยำขยำนี่จากนั้นก็โรยนี่ลงไปค่ะมาซาล่าจากนี่มาซาล่าสูตรพิเศษ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันผ้าวิเศษนี่แล้วก็นวดบนผ้าอย่างนี้ไปจ้านี่แล้วก็นวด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 บนผ้านี่นะจ๊ะผ้าจะสีดำไปนิดนึงมันเป็นสีของผ้าแต่แรกนะจ๊ะแล้วดูเดียนนะจ๊ะนี่เดียนเนี่ยนวดให้มันเต็มแผ่นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจากนั้นก็รอให้กระทะมันร้อนนะจ๊ะแล้วก็แปะผ้าลงไปอย่างนี้นี่ละเลงให้มันทั่วอย่างนี้จ้ะเอาละ พอนี่เดือดร้อนอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมแม่ลงไปอย่างนี้จ้ะเคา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 ะด้านหน่อยนี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้โหเป็นไง
หอมชุยเลยทีเดียวเชียวนี่เห็นไหมอันนี้พอสุกแล้วก็นี่เราก็สามารถเอาออกได้อย่างนี้ใช่ไหมเหมือนเครปไหมเหมือนเครปไหม มันเครปญี่ปุ่นจ้ะนี่เครปผ้าจ้ะ <laughs> เอาละนี่แม่แล้วก็เอามานี่วางไว้ข้างๆอย่างนี้จ้ะนี่ เอาละนี่แหมเหลืองอร่าม ผ้าวิเศษของเรานี่นะตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเดียน บอกเลยว่าผ้านี่นะใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ทำอาหารใช่ไหมเจ๊แบบทำอาหารมาตลอดเลยใช่ไหมเจ๊
ใช่อ่ะถูพื้นบ้างใช่ก็ถูไม่ใช่ดิหยอกจะหยอกใช้ทำอาหารนี่จะใช้ทำอะไรนะ บ้าบอเอ้ยเดี๋ยวโอ้ตรงนั้นรถเปื้อนเดี๋ยวเอาผ้าไปเช็ดแป๊บ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะเจ๊เฮียไม่กล้าแดกนะ
โอ้ยบ้าบอผ้านี่สะอาด
ใครชอบคลิปพากย์บังแบบนี้อย่าลืมบอกกันด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วย